โอ้ชุดเกือบใส่ไม่ได้แล้วครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยมองหน้ากล้องให้เห็นนะ เอาครับ ครับสวัสดีครับ ครับดีๆรอ
เสียง
มาลุกขึ้น
วันนี้เรามาจำลองชุดนะคะ ที่จะไปออกงานวังน้ำเขียวนะคะว่ามีตรงไหนที่ต้องเย็บ มีตรงไหนที่ต้อง แก้ไขบ้างนะคะ มาใส่ให้น้องดาวดู ลองดูนะคะไหนฮัดทองลูกเบิ้ง สุดขาวเนาะถืออีหยังแน่กับเพื่อน
เออ
คนซักนี่ ต้องแป้งต้องขยี้อย่างดีเลยค่ะ ชุดก็ชุดสีขาวเนาะ
ลง ลงอย่าไปชุดให้เขาสิลง อย่าไปชุดให้เขานั่งลง
โอเคใส่ผ้าคอสิทีนี้ เรามาเตรียมความพร้อมนะคะ เรื่องชุดของน้องดาวเนาะ นะคะ
เอา
โอ้วันนี้บรรยากาศร้อนมาก อะไรครับ อะไรครับ ไหนดูด้านข้างสิ โอ้โตเป็นผู้บ่าวแล้ว โอเคแล้วนะ อย่าตึงมากลูกคุณไม่ชอบ ไหนผ้าหน้าสิ เตรียมความพร้อมนะคะ FC โอ้โห เอ๊ะจะใส่ชุดเขาละองค์ลงโหลด FC ว่าอยากตีงชิงเลย ใส่ชุดแล้ว ผมจะเป็นดาวเลิศดาวเหล่นแล้วผมไม่กระดุกกระดิกครับ ผมเป็นสุภาพบุรุษมากเลย โย โยโยโย โย ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหมครับ มัดแบบนั้นเหรอ ไม่ได้มัดกับเชือกหูเหรอ ต้องมัดกับเชือกหูนะนะ เออ วิดูท่ายืน ดูท่ายืนครับ โอ้ยดาวนายแน่มากดูท่ายืน
เอา หนึ่งเอา เอา งานที่งานอยู่ที่ไหน พอสอนไอ้เทียมงานที่งานเด่นที่
เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมครับ
งานคืองานลูกเล่นคือเล่น
โห ผ้าขนาดว่า ผ้าขาขนาดว่าใหญ่แล้วนะเนี่ย
ลง
สูงลูกสูง
ลุกไว้ ลง เอา
พี่ทั้งพี่มันพับพี่ทั้งในพี่มันพับ
เอา ลงบน ลงไว้ตลอด เอา หนึ่ง
พยายามเล่นน่ะนะ
เอา
พยายามให้แล่นเล่นน่ะนะ
เอาเอาเอา
โอ้โห โอ้โห แน่แน่แน่พ่อฮูลาฮูปออกแล้ว
นี่
โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ ดูถือทำไมแบบนั้นฮูลาฮูป
พร้อมหรือยังพร้อมครับเร็วครับ
พร้อมหรือยัง
ครับสวย ครับ จับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา ยึดมั่นและมุ่งมั่น ไป แล้วตัวไปมันหน้าบ้าน
โอ้ฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮู ฮูลาฮูลาฮูปลาฮูลาฮูเต้นดีๆ เอาดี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 
แล้ว
เอาเต้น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  เต้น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 
ต้องมาหน้าแม่น้อง ไปเอา
เต้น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 
หมุนนะ หมุนนะหมุนนะ หมุนนะ รู้กี่หมุนนะหมุนนะ เออ รอครับรอครับรอครับ จำ เอา จำ จำ เก่ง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  มันประหยัดแสง
เนี่ยถ้าถ่ายไปทางเนี้ยโอเคนี่ นี่ถ้าถ่ายไปทางนี้ ถ้าถ่ายกลับมาจากฝั่งนู้น มันก็ย้อนแสง นี่มันย้อนแสง
ทางไหนมุมเดี๋ยว มุมไหน
ข่อยก็ต้องย่างฟังนี้ รถเขามาเด่น รู้ลาหูลาฮุบลาหูลาฮุบเฮ้ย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  น้องดาวทำไม ชุดชอบไหลเนาะ คนอ้วนมันก็นี้แหละเนาะ เก่งมากเลยครับเก่งมากเลย ดาวเก่งที่สุดในสามโลกเลย
อันนี้เอาเต้น เอาขึ้นดู เอาหนึ่ง
ไหนก็เต้นยังไงครับ
เอาบนลงเอาเต้นเต้น
ตึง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 เฮ้ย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 
เต้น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 เออเอา
เก่งเก่งเก่งครับเก่งโหโชว์สเต็ป ยกแข้งยกขาฟาดงวงฟาดงาเอาไหมที่เฮิมเฮิมเฮิม ตึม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 เต้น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 เฮ้ยเต้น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 เฮ้ยเต้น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 เอ้าเต้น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 เอ้าเต้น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 ลูกเต้นอ่ะเต้นลูกเต้นไอ้อะกวักกวักกวักอะเต้นเต้นเต้นอะโยกโยกโยกเอ้ยอะโยกโยกโยก
เออ
โอเค
ครับ
จ้าจ้า
ไปนะหมุน
หมุนหมุนหมุนให้หมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนหมุนให้หมุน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 ให้หมุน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 ให้หมุนหมุนหมุน
เอ้ยมามา
อุ้ยอุ้ยไปหาเพื่อนแล้ว
มามา
อุ้ยอุ้ยดาวจะไปหาเพื่อนอุ้ยจะไปให้เพื่อนหมุนเฮ้ยไปทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนหมุนหมุนเฮ้ยหมุนหมุนหมุน โอ้ยยางแน่นอนคือแต่เอาหมุนหมุนหมุนเฮ้ย หมุนหมุนหมุน
วันนี้เหรอ ครับมันจับมืออยู่
พอออก แต่เห็นสร้างนั่นน้ำ
เต้นไปเต้นไปเต้นไปเฮ้ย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 หมุน
ฮูลาฮูลาฮุบลาฮูลาฮุบลาเฮ้ยฮึบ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 
เดี๋ยวผมมุมนี้หน่อย เอา
เขาไปไหนกัน
เอา
ตั้งใส่ชุดสีเขียวเนี่ยตั้งโตเลย
<laughs> เอาหมุนหมุนหมุนหนึ่งสองสามฮูลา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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเดินไป เอาเดิน เดิน เดินมาเดินมาเดินมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยออกกำลังกายเร็วเฮ้ยเดินมามึงคนแรกออกกำลังกายมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอาฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยมา เอา
อย่าเพิ่งให้ออกมานะอย่าเพิ่งให้ออกมานะ เห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนไหม น้องดาวเห็นเพื่อนไหมนี่ เพื่อนหนูน่ารักมากเลย ไป ไหนมุมไหนมุมไหนครับมุมไหน มุมไหนครับถอดตรงกลางเลยเหรอไอ้น้องน้องยืนไล่ขวางกันงามได้พอเอาไล่ขวางเมื่อกี้สิ ไล่ขวางเมื่อกี้ก่อน โอเค โอเค
เอา
โอ้ยเนาะ
ยกขาขึ้น
สวยงามมากเลยพอออกอีกโอเค
บน ยิ้ม สูง สูงไงสูงบนเยี่ยม สูง เยี่ยมเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยดาวน้อยในดงหญ้าครับ โอ้ยดาวน้อยในดงหญ้าครับพี่น้อง ปาด มารอแท้
เอานั่งลง จับหมุนเอานั่งลงนะจับจับลง
โอ้โห
จับลงจับนั่งลง
โอ้โห
จับลง จับ จับลง
สวยงามมากครับสวยงามมากครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนโอ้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 เอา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 
เฮ้ยหมุนเฮ้ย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 
เก่งครับเก่ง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  โปรโมทโครงการหน่อย
โปรโมทโครงการหน่อย เพราะว่าที่ตรงนี้เป็น
ที่ขององค์การใช่เป็นที่ออกกำลังกายน้องดาวก็มาออกกำลังกายด้วยกันหมุนห่วงฮูลาฮูปครับ อย่าลงหลายกี่การเบิ้งมาสนะ
ไหนคนไหน คนไหนมึงมือ
แม่พ่อแม่ลูก อย่าลงหลายกี่การเบิ้งมาสนะ เอ้า
เอาหมุนโชว์ไปเอาจับเอาจับ เอาลง ไปไป
รถมาแรงเด้อดูช้างดูช้าง ดูลูกดูลูก สองสาม เอาหมุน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  เออหมุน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  เออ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 
หมุน หมุนหมุน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อับฮึบฮึบฮึบ เอาฮึบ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  เอาฮึบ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 
หมุนหมุน
ฮึบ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 
หมุนเลย หมุนเลยหมุน
ฮึบฮึบฮึบโอ้ย
จริงแล้วฝาก
เอานั่นแหละ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ที่มาออกวิ่งออกกำลังกายเป็น FC น้องดาวอีกครับเป็นหมู่บ้านช้างนี่แหละ อย่าลงบ่อยนะขี้เกียจดู
ขี้เกียจดูบ๊ายบาย สวัสดีครับ
อ้วนครับ สวยๆหล่อๆครับสวยๆครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเออ